วันนี้จะพาไปดู X Series สี่ ประตูยกสูงสีเทานะคะ เราไปดูกันว่าตัวสูงตัวท็อปของ X Series เขาให้อะไรมาบ้างนะคะ สำหรับวันนี้นะคะจะพามาดู X Series สี่ ประตูยกสูงนะคะสำหรับปี สองพันยี่สิบสาม นะคะจะได้สีเทาใหม่เพิ่มขึ้นมานะคะ ในรุ่นนี้ก็จะมีสีเทาสีดำแล้วก็สีขาวมุกนั่นเองนะคะ มาดูชุดแต่งตั้งแต่ด้านหน้านะคะก็จะได้กระจังหน้าเป็น สอง ชั้นนะคะ จะมีสีแดงตัดด้วยแล้วก็โลโก้ Isuzu ที่ได้มาเป็นสีแดงนะคะ ในเฉพาะรุ่นของ X Series นะคะ และสำหรับ X Series เขาจะได้ชุดแต่งเป็นชุดสเกิร์ตรอบคันมาให้นะคะล้อแม็กก็จะได้เป็นล้อแม็กขอบ สิบแปด นะคะ ขนาด สิบแปด นิ้วเป็นสีดำนะคะ บันไดข้างมีมาให้ในรุ่นยกสูง แล้วก็ในส่วนของท้ายกระบะก็จะมี roll bar ติดมาให้เช่นเดียวกันนะคะ กันชนท้ายมีติดมาให้นะคะในรุ่น X Series ทีนี้เขาก็จะมีสติกเกอร์ของ X Series คาดมาให้ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะคะ ในส่วนของท้ายด้านท้ายก็จะมี Isuzu ที่เป็นสีแดงนะคะ สัญลักษณ์ X Series มาให้เช่นเดียวกัน ในรุ่นของ สี่ ประตูยกสูง X Series นะคะ จะได้เป็นกระจกไฟฟ้ามาให้แล้วนะคะ ไม่ใช่กระจกแบบพับมือนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าไปกดเล่นนะคะ ของเรามันจะมีปุ่มกดภายในนะคะ ทีนี้เดี๋ยวไปชมความหรูหรากันภายในบ้างนะคะ รีบระวังประตูนิดนึงนะคะ ภายในจะได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ เบาะหนังสีดำนะคะพวงมาลัยก็จะมีโลโก้ Isuzu สีแดงแปะมาให้ด้วยนะคะ จะมีระบบ cruise control นะคะ ระบบควบคุมความบันเทิงนะคะ ที่หน้าจอเนี่ยค่ะ สัญลักษณ์เดียวกันก็ใช้งานเหมือนกันเลยนะคะ หน้าจอจะได้เป็นขนาดสัมผัส เจ็ด นิ้วพร้อมกล้องมองหลังมาให้นะคะ แอร์ก็จะมี สาม ปุ่มใช้งานง่ายนะคะ ในส่วนของ X Series จะมีปุ่มกดสตาร์ทอยู่ทางด้านนี้นะคะ ใช้งานคู่กับกุญแจอัจฉริยะแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของแผงข้างประตูนะคะ ก็จะมีปุ่มปรับกระจกมองข้างซ้ายขวา L ซ้าย R ขวาตรงนี้ถัดล่างกันลงมาก็จะเป็น ปุ่มพับกระจกไฟฟ้านั่นเองนะคะ ล่างลงมาจะเป็นปุ่มล็อกประตูล็อกกระจกซ้ายมือนะคะ แล้วก็จะเป็นเลื่อนกระจกคู่หน้าเลื่อนกระจกคู่หลังนะคะ แล้วก็จะตกแต่งด้วยหนังนะคะ ที่หุ้มมาแล้วก็จะเป็นเดินด้ายสีแดงมาให้นะคะ ตรงนี้ มาดูทางตอนหลังนะคะ ตอนหลังก็จะมีแอร์หลังมาให้นะคะ แล้วก็ ยู เอส บี นะคะ เสียบชาร์จแบตได้เลย แล้วก็ตอนหลังก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ ตรงนี้เขาจะได้เป็นเบาะหนังสีดำนะ สวยงามมากเลยนะคะ ในส่วนของราคานะคะ X Series เกียร์ธรรมดาราคาจะอยู่ที่ เก้าแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นเกียร์ออโต้ราคาจะอยู่ เก้าแสนเก้าหมื่นสองพัน บาทนั่นเอง สีขาวมุกบวกเพิ่มอีก เจ็ดพัน บาทนะคะสำหรับ X Series ค่ะ